สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้เหมือนเช่นเคยครับเราอยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นพิเศษพิเศษตรงไหนเพราะว่าเป็น Toyota C-HR GR Sport เห็นชื่อไหมฮะชื่อจะมีต่อท้ายว่า GR Sport เพราะผมมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาประมาณ 4 ปีแล้วคุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกับ Toyota C-HR เป็นอย่างดี เท้าความนิดนึงสั้นๆแต่เดี๋ยวผมแนบคลิปการทดสอบให้ดูเลยว่าเราเคยทดสอบ C-HR มาหลายรุ่นมากทั้งหลายเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าเวอร์ชันโมเดล 2021 ซึ่งมีความแตกต่างก็คือเป็นหลังคา two-tone หลังคาดำเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคือ มีเครื่องยนต์ให้เลือกเครื่องเดียวคือเครื่องยนต์ไฮบริดตัวเดียวเครื่องยนต์สันดาป 1.8 ลิตรไม่มีแล้วใน Toyota C-HR ในเวอร์ชันปกติโมเดล 2021 แต่ครั้งนี้ครับในปี 2022 เนี่ย Toyota เพิ่มอีกหนึ่งรุ่น ใน C-HR เพิ่มรุ่นไหน พระเอกผมข้างๆคันนี้ครับกับเวอร์ชันที่เป็น Toyota C-HR GR Sport ต่อท้ายว่า GR Sport ชื่อนี้ไม่มีคำว่าธรรมดา Toyota เพิ่มชุดแต่ง รายละเอียดตั้งแต่ Exterior ภายนอกจนถึง Interior ภายในและที่สำคัญครับ เรื่องของช่วงล่างที่มีการปรับปรุง coil spring โช้คอัพหน้าหลังใหม่ Handling ในการขับเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างมากแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรบวกมอเตอร์ไฟฟ้าในเวอร์ชันไฮบริดเหมือนเช่นเดิมทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เหมือนเดิมขับเคลื่อนล้อหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ต้องบอกว่าในเรื่องนั้นเราอาจ จะพูด เบาๆเบาๆแต่เบาๆแต่สิ่งที่อยากให้แตะก็คือจากที่ได้ลองขับ ขอเกริ่นก่อนเลยว่าจากที่ลองขับเนี่ย ผมว่าเจ้า Toyota C-HR คันนี้มี handling เหมือนกับ เขาเรียกว่าถอดแบบน้องๆ Toyota Supra มาเลยนะต้องบอกงี้เห็นรถสูงๆอย่างเงี้ยแต่ handling ในการขับเข้าโค้งเนี่ยเป็นรถที่สปอร์ตกระชับขับแล้วหนึบแน่นมากแต่ต้องบอกว่าถูกใจ สาวกสปอร์ตแต่สำหรับสาวกครอบครัว ลองไปมองเจ้า Toyota Corolla Cross น่าจะ work กว่าหรือ Cross GR น่าจะ work กว่าเพราะว่า C-HR GR Sport คันนี้ค่อนข้างสปอร์ตจ๋ามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกับช่วงล่างใหม่เรามาดูข้างนอกครับข้างนอกมีอะไรบ้างเริ่มต้นด้านหน้าก่อนเลยว่าหลายๆคนบอกว่าสิ่งที่เพิ่มมามีอะไรบ้างสำหรับเวอร์ชัน GR Sport อ๋อผมลืมบอกไปราคาจำหน่ายของเวอร์ชัน GR Sport เนี่ยทำให้ Toyota C-HR GR Sport เนี่ยมีราคาขยับขึ้นไปอีกประมาณ 50,000 บาท อยู่ที่ 1,199,000 บาท ก็เรียกว่า1,200,000 ทอนพันนะฮะ ซึ่งทำให้ราคาที่เงินที่ต้องจ่ายเข้าไปเม็ดเงินเนี่ยอีก 50,000 เราได้อะไร ดูครับ ข้างด้านหน้าเนี่ยสิ่งแรกก็คือในเวอร์ชัน GR Sport คุณจะเห็นเลยว่าเขาจะมีสัญลักษณ์แบต GR เป็นสัญลักษณ์เฉพาะต้องบอกเฉพาะนะ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่เวอร์ชัน GR Sport คุณต้องอาจจะต้องไปหาซื้อปิดเอา เพราะว่าอันนี้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์โลโก้ GR คาดดำแดงสัญลักษณ์เฉพาะของ GR เนี่ย มาให้ในเวอร์ชันนี้ และที่สำคัญคือ ชุด สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านล่างเนี่ย รอบคันมาให้เพิ่ม ซึ่งทำให้บุคลิกด้านหน้าเนี่ยถ้าผู้ชมลองมองเข้ามาเนี่ยจะเห็นบุคลิกด้านหน้าของเจ้า Toyota C-HR GR Sport คันนี้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกับสเกิร์ต ชิ้นใหญ่เป็นแบบ two-tone สีเดียวตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านล่างมีลิ้น แล้วตรงนี้ก็จะมีชายที่ประกบข้างเพิ่มขึ้นมา ซึ่งทำให้มุมมองด้านหน้าเนี่ยโฉบเฉี่ยว และสำคัญคือในเวอร์ชันใหม่เนี่ย ไฟสปอตไลท์เนี่ยเขาให้เป็นไฟ LED แล้วบอกงี้ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตดูครบ ในเรื่องของ detail รายละเอียด ไฟหน้ายังคงเหมือนเดิมครับ LED ไฟเลี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์กับ Sequential Light ที่ถือว่าน่าจะเป็นตัวแรกมั้งที่นำมาจำหน่ายเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะ ถ้านับกันในไฟของไฟเลี้ยวหน้าของ Toyota ที่ ใส่ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light วิ่งเนี่ยมานะฮะ ก็สำหรับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ออปชันด้านหน้ามีให้ พอสมควรต้องพูดอย่างนั้น ออปชันของผมเพราะอะไร มีเซ็นเซอร์ กะระยะหน้ามาให้ แต่สิ่งที่ขาดก็คือ Toyota C-HR ไม่มีกล้อง Around View ไม่มีกล้อง 360 เหมือนกับเวอร์ชัน Toyota Corolla Cross ที่มีกล้อง Around View ด้านหน้า C-HR ไม่มี มีกล้องหลังให้ตัวเดียวเท่านั้น อ่ะ ดูด้านข้างครับ มีอะไรเพิ่มเติมบ้างด้านข้างครับ ด้านข้างครับ สิ่งที่เพิ่มมาใน Toyota C-HR GR Sport ใหม่เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของชุดแต่งอย่างที่บอกแล้วด้านหน้ามีเพิ่มลิ้นข้างเห็นแล้ว แต่สิ่งสำคัญด้านข้างเนี่ย ผมไม่บอกไม่ได้หลายๆคนผมว่าผู้ชมเห็นแล้วล่ะ ล้อแม็กหน้าหลังไซส์เดียวกัน แต่เป็นขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยางที่ถือว่าใหญ่ขึ้นในไซส์ 225 50 R18 เนี่ยให้มาพร้อมซึ่งในเวอร์ชันนี้ให้ยางของมิชลินตัวนี้เป็นมิชลิน Primacy 4 นะฮะที่ให้ติดรถมาเนี่ยก็เรียกว่าให้บุคลิกเนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว และให้การขับ handling การขับเนี่ยที่ดีด้วยต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เห็นชัดเลย ระบบเบรกเหมือนเดิมไม่ได้อัปเกรดอะไรใหม่ในเวอร์ชันนี้ยังคงเป็นธรรมดา ถ้าเกิดเราจำมันได้นะ ถ้าไปดูย้อนเนี่ยใน ในตระกูล GR Sport เนี่ยถ้าเป็น กลุ่มกระบะกลุ่มFortuner คุณผู้ชมจะเห็นคาลิเปอร์สีแดง แต่ครั้งนี้ใน Toyota C-HR คาลิเปอร์ไม่ได้ทำแดงมาคาลิเปอร์ยังคงเป็นปกติอยู่ เป็นคาลิเปอร์ชุดเดิมอยู่ แต่ในเวอร์ชันกระบะ Revo และ Fortuner เนี่ยจริงๆก็บอกว่าเบรกเหมือนเดิมอะครับ แต่ ทำสีแดงให้เป็นกิมมิคแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำมา ก็บอกว่าเบรกเหมือนเดิม แต่ล้อลายใหม่ขนาดใหม่ 18 นิ้วเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เพิ่มเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองเข้าไปข้างในเนี่ยครับมองเข้าไปข้างในเนี่ย สปริงและโช้คใหม่เซ็ตค่าใหม่หมด ซึ่งทำให้ handling ของรถเปลี่ยนไปเยอะมาก ต้องบอกว่า Toyota C-HR เนี่ยจริงๆบอกเป็นรถที่ขับถือว่าสปอร์ตนะ ผมบอกถ้าเทียบถือว่าสปอร์ต เพราะว่าจะแบ่งบุคลิกชัดเจนว่า C-HR จะออกแนวสปอร์ต แต่ถ้าจะไป Corolla Cross เนี่ยจะออกแบบครอบครัวนุ่มๆ แต่ครั้งนี้สปอร์ตยิ่งขึ้น ถือว่า เน้น handling การขับเนี่ยชัดเจนครับ กับช่วงล่างใหม่ในเวอร์ชัน Toyota C-HR GR Sport แต่สิ่งที่เพิ่มก็คือสเกิร์ต ข้างเนี่ย ใหม่ใหญ่ขึ้น สวยขึ้น โดดเด่นขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มด้านข้าง เราดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายว่ามีอะไรเพิ่มบ้างในเวอร์ชัน GR Sport ครั้งนี้ครับ ในด้านท้ายครับก็ยังเหมือนต้องบอกว่าเหมือนดีไซน์เดิมเหมือนกับเวอร์ชัน C-HR รุ่นมาตรฐาน Model Year 2021 ซึ่งต้องบอกว่าออปชันมาครบ เพราะว่าไฟท้ายเนี่ยอย่างที่ทราบดี C-HR รุ่นแรกตั้งแต่เมื่อ 4 ปีที่แล้วที่จำหน่ายเนี่ยไฟท้ายมี 2 เวอร์ชัน เวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยไฟท้ายจะไม่ใช่ LED แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเครื่องยนต์ไฮบริดไฟท้าย LED ครั้งนี้โมเดล 2021 ที่ล่าสุดที่ทำเป็นหลังคาดำแล้วก็รถเป็น two-tone เนี่ย ไฟท้ายเป็นเวอร์ชัน LED หมด เพราะว่าเหลือแค่เครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการเอาเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับในเวอร์ชันรุ่นนี้มาอัปเกรด ฉะนั้นแล้วเนี่ยออปชันก็จะเป็น base พื้นฐานของโมเดล 2021 ซึ่งในเวอร์ชัน GR Sport เนี่ยถ้าผมบอกว่าจุดเด่นเลยเนี่ยหลายคนเห็นแล้วว่า สัญลักษณ์ใต้คำว่าไฮบริดเนี่ยจะมีโลโก้ GR Sport อยู่ ซึ่งเป็นการ เน้นความพิเศษ แต่จริงๆอ่ะไฮไลท์อ่ะ คือเจ้าชิ้นนี้ สปอยเลอร์หลังสเกิร์ตหลังเนี่ยถือว่าชิ้นใหญ่ขึ้นนะเห็นชัดเลยเนี่ยโอบมาตั้งแต่ด้านข้างของกันชนมายันด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาตีกรอบเจ้าชุดไฟเบรก ต้องบอกเป็นไฟตัดหมอกหรือ บางครั้งก็จะบอกว่าเป็นเอาไว้กันเวลาในยามหมอกลงในยามที่มืดมากๆฝนตกมากๆเนี่ยก็จะเปิดใช้ได้ แต่ ในชุดนี้ ยังไม่ใช่ LED นะตัวไฟเนี้ยแต่นอกนั้นเนี่ยจะเป็น LED เรียกว่าทั้งเซ็ต ถือว่า ให้ความสปอร์ตกับบุคลิกที่ดีขึ้น เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ 2 จุดหน้า 2 จุดหลัง 2 จุด ก็ยังถือว่าเซ็นเซอร์กะระยะยังไม่ได้ถือการรอบคัน 6 จุด 4 จุด 6 จุด ก็เป็นเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังที่มีเอาให้เตือนระยะเวลาเคลื่อนที่เข้าใกล้วัตถุ แต่ด้านหลัง ดีหน่อยตรงที่มีกล้องถอยหลังให้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือกล้องถอยหลังของเจ้า Toyota C-HR ทั้งเวอร์ชันปกติและเวอร์ชัน GR Sport เนี่ย เขาไม่ได้ให้กล้อง Around View จะไม่เหมือนกับในเวอร์ชันของ Toyota Corolla Cross ที่มีกล้อง Around View ให้ในเวอร์ชัน GR Sport ซึ่งครั้งนี้ออปชันเนี่ยจะน้อยกว่านิดนึง แต่เราเห็นครับในความสปอร์ต สปอยเลอร์บน สเกิร์ตข้างที่เป็นแบบตูดเป็ด ducktail เล็กๆเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยของเจ้า Toyota C-HR เนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว อย่างเด่นชัด ในห้องสัมภาระหลังครับยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมกับ ฝาท้ายที่ใช้สวิตช์ไฟฟ้า เปิดล็อกล็อกรถได้นะเปิดมา โล่งๆเบาะสามารถแยกพับ 60-40 ได้ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครที่มองหารถที่ใช้งานสะดวกสบายกับครอบครัวแล้ว ไปมองเจ้า Toyota Corolla Cross น่าจะ work กว่าในแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมครับไปดูด้านในครับสำหรับภายในห้องโดยสารครับวันนี้เจาะเลยแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมแปะคลิปด้านล่างให้ในตรงคอมเมนต์ตรง description ข้างล่างว่า คลิปเก่าๆ ที่เราเคยทดสอบ Toyota C-HR ไปก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะโมเดล 2021 เราทดสอบไปแล้วดูว่ามีอะไรแตกต่างบ้าง แต่สำคัญก็คือตอนนี้ที่เห็นจุดเลยก็คือพวงมาลัยครับ พวงมาลัยสไตล์สปอร์ต 3 ก้าน เติมสัญลักษณ์ GR อันนี้เพิ่มมาเลยเห็นเด่นชัด ให้ feeling ที่ดูเขาเรียกดูสปอร์ตขึ้นจากการตัดเย็บเป็นพวงมาลัยหนังพร้อมกับหนังรูด้านบนเนี่ยระบายความร้อนถือว่าช่วยได้ดีในสำหรับเมืองไทย เพราะว่าภายในห้องโดยสารของ Toyota C-HR เนี่ยต้องบอกว่าในเวอร์ชันเราแล้วจนมาถึงเวอร์ชัน GR Sport เนี่ยใช้ภายในห้องโดยสารที่เป็นหนัง ทั้งหมดฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะอาจจะหนังสีดำด้วยตลาดเมืองร้อนแบบบ้านเราอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งมันร้อนนิดนึงเวลาจอดตากแดดนะแต่ก็เติมความสปอร์ตให้เห็นแล้วครับว่าพวงมาลัยใหม่ชุดใหม่ สิ่งนั้นคือเบาะทรงสปอร์ตอยู่แล้ว แต่มีสัญลักษณ์ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะสัญลักษณ์ GR ด้านหลังสัญลักษณ์ GR ครับปั๊มนูนที่เบาะเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความขลังขึ้นนิดนึงต้องบอกว่ารูปทรงเบาะสปอร์ตแล้วเติมสัญลักษณ์ GR เนี่ยดูสปอร์ตขึ้นอีกระดับเลยครับและอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเรามองเนี่ยครับตัว push start ปุ่มสตาร์ทเนี่ยครับจะมีโลโก้ที่นอกจากว่า start stop เนี่ยมีสัญลักษณ์ GR เพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็นออปชันที่ถือว่าให้มา ในเวอร์ชัน Toyota C-HR GR Sport ใส่รายละเอียดตรงนี้เพิ่มมานอกนั้นแล้ววิทยุหน้าจอ 7 นิ้วก็ยังเป็น standard เดิม 7 8 8 นิ้วนี่ 8 นิ้วแต่มันยังดูเล็กนะ ถ้าไปเทียบกับรุ่นใหม่ๆหลายๆคันเนี่ยเป็น 9 นิ้ว จอใหญ่มากแต่เพิ่นว่าอันนี้ model year 2021 เนี่ยยังให้ไซส์นี้อยู่นะฮะออปชันทุกอย่างแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะมี nanoe มีมาให้เหมือนเดิมครบนะฮะเรื่องของ จอหน้าปัดมาตรวัดทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ไม่มีแตกต่างเดี๋ยวไปดูในคลิปนั้น แต่ตอนนี้เราไปลองขับดีกว่าไปดู handling ก่อนว่า feeling ที่อยากบอกครับว่าจุดเด่นเลยก็คือช่วงล่าง นอกจากความสวยงามของชุดแต่งที่เพิ่มแล้ว ช่วงล่าง setup โช้คอัพสปริงใหม่เนี่ย สปอร์ตบุคลิกต่างไปเลย เดี๋ยวไปลองขับดีกว่าครับ ไปลองสมรรถนะกันไปพร้อมครับ ลองครับ ครับผู้ชมช่วงสำคัญเลยต้องบอกงี้ เราอยู่ภายในรถ Toyota C-HR GR Sport ต้องบอกงั้นว่าชื่อเต็มของเขาซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าชื่อเต็มเนี่ยมีต่อท้ายว่า GR Sport ซึ่งอย่างที่เราทราบดีครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเจ้า C-HR คันเดิมเนี่ยที่ถือว่าจริงๆเป็นรถต้องบอกว่าเป็นSUV B segment ที่โฉบเฉี่ยวด้วยรูปทรง ด้วยบุคลิกที่ดูสปอร์ตอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ย มีการเติมความสปอร์ตให้มากขึ้นมากกว่า C-HR เวอร์ชั่นมาตรฐานเวอร์ชันปกติที่ตอนนี้ต้องบอกว่า C-HR ในปัจจุบันเราเคยพาผู้ชมไปชมแล้วเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเหลือ 1 รุ่นเท่านั้น ตอนนี้ก็เท่ากับว่ามี 1 รุ่นกับรุ่นพิเศษเนี่ยเป็นรุ่นที่ 2 จากก่อนหน้านี้ที่จะมี เวอร์ชัน C-HR ทั้งเวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปธรรมดาแล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดแต่ตอนนี้เหลือแต่เวอร์ชันเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น ซึ่งคันนี้เอาเวอร์ชันเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมา เติมออปชันเติมความสปอร์ตกับตัวเลขมูลค่าที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าข้างนอกมีชุดแต่งข้างนอกมีชุดแต่งภายในแล้วเนี่ย มูลค่าที่เพิ่มเนี่ยก็ อยู่ที่ 50,000 บาทที่เพิ่มขึ้นมา แต่สิ่งสำคัญคือ นอกจากเขาเรียกความสวยงามความโดดเด่นของ body part แล้วก็ interior ภายในที่เพิ่มเติมสัญลักษณ์ GR Sport ขึ้นมาเนี่ย ความเด่นอีกอย่างหนึ่งคือช่วงล่าง ช่วงล่างนี่คือไฮไลท์ครับ เพราะว่าจะบอกว่าเครื่องยนต์ระบบเกียร์ CVT เหมือนเดิมเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เหมือนกันผ่านขับเคลื่อนด้วยเกียร์ CVT เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยไฮไลท์หลักคือช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่า handling ของช่วงล่างเนี่ย C-HR ปกติก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่บุคลิก ออกสปอร์ตนิดๆอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ ช่วงล่างใหม่เนี่ยที่set up โช้คและสปริงใหม่ ในความสูงเดิมนะ ในความสูงเดิม กับล้อชุดใหม่ที่เป็นบอกว่าขนาด 18 นิ้วที่มีเฉพาะเจ้า C-HR เวอร์ชัน GR Sport เนี่ยที่ใส่มาเนี่ย จะบอกว่าช่วงล่าง feeling handling เนี่ยที่ผมขับเนี่ย ผมว่า handling ค่อนข้างถือว่าหนึบเลยหนึบแน่น หนึบแน่นจนให้ความรู้สึก อยากจะบอกว่าชอบเลยแหละ ถ้าสำหรับสายสปอร์ต แต่ถ้าเป็นสายครอบครัวอาจจะบอกว่ามันกระด้างไปนิดนึง มันแน่นไปนิดนึง แต่ถ้าถามว่าในมุมของเนี่ยสายสปอร์ตเนี่ย ต้องบอกว่าบุคลิกเนี่ยตอบโจทย์สายสปอร์ตจ๋าเลย ให้ handling ช่วงล่างการเข้าโค้ง การเปลี่ยนเลนในความเร็วนะฮะในการใช้เดินทางบนความเร็วเดินทางเนี่ย รถ C-HR ค่อนข้างหนึบแน่น จนผมยังแอบรู้สึกว่าจริงๆ ช่วงล่างเนี่ย น้องๆ ต้องบอกน้องๆ handling น้องๆ เจ้า โตโยต้าซูปราตัวใหม่ที่เราเคยลองขับอะต้องบอกว่า handling ของน้องๆเลยนะทำให้รถเจ้า C-HR คันนี้ มีบุคลิกที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ส่วนอื่นๆในเรื่องของเครื่องยนต์การตอบสนองยังทำได้ดีเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบ สปอร์ตจ๋าในเรื่องนั้น แต่ก็ถือว่ารองรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างดี ระบบเบรกมั่นใจได้กับระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อแต่เพียงแต่ว่า handling ของช่วงล่างเนี่ยเห็นชัดในเรื่อง ความ เรียกความมั่นใจในการขับขี่ อันนี้คือจุดเด่นเลยครับของเจ้า Toyota C-HR เวอร์ชันเรียกว่า GR Sport เนี่ยทำให้เจ้า Toyota C-HR GR Sport คันนี้มีบุคลิกที่สปอร์ตจ๋า มีบุคลิกที่ให้ความมั่นใจกระฉับกระเฉงในการใช้งานในการขับขี่เนี่ย เป็นที่น่าพอใจมาก ต้องบอกว่าสำหรับสาย สปอร์ตเนี่ยนอกจากบุคลิกด้านนอกที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่างานนี้ครับ การเพิ่มมูลค่าอีก 50,000 บาท คุณจะได้ สิ่งที่ตอบโจทย์ความสปอร์ตอย่างเต็มขั้น เรียกว่าเป็น Toyota C-HR ที่สปอร์ตที่สุดที่ผลิตออกจำหน่ายจากโรงงาน Toyota Motor ประเทศไทยเลยนี่แหละครับคือ ตัวเลือกอีกหนึ่งคันสำหรับท่านที่กำลังมองหา C-HR ที่มีความพิเศษมากขึ้นกับช่วงล่างที่เรียกว่าไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรแล้วครับ ช่วงล่างนี้อัปเกรดมาให้จากโรงงานให้ทั้งบุคลิกความสวยงามแบบชุดแต่งรอบคันแล้วทั้งภายในภายนอกแล้ว handling การขับถือว่าทำได้ดีครับ นี่แหละครับเจ้า Toyota C-HR GR Sport ที่ถือว่าอีกหนึ่งทางเลือกครับกับราคา 1,199,000 บาท ก็ ขยับขึ้นมา 50,000 บาท กับตัวเลือกที่น่าสนใจคันนี้ เวลาหมดครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับ ฝากครับ ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ และอย่าลืมครับ ฝากแอปดีๆแอปคาบัดดี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ